ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ พบกับช่อง vutdy-เขยอีสานถ่ายเอาม่วนครับ มื้อนี้เลิกงานแล้ว มีเวลาว่างครับ สิมาหาใส่เบ็ดเลาะข้างเฮ็ดงานนี่แหละครับ มากับพรานแม็ก เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวสิใส่เบ็ดอีหยังแหน่ ฮอดหมายแล้วครับ ขับรถ 5 นาที ขุยหนูบ่นะ โอ้ เป็นบ่อเก่าครับผม เบิ่งใหม่ เบิ่งใหม่ ใส่เหยื่อ อันนี้แหละครับ บ่อใกล้บ้าน เดี๋ยวถ่าพรานแม็กเลยครับเนาะ ใส่ไปนี่ละ เจ็ดแปดหลัง พรานแม็กครับ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งนะครับเนาะ ประมาณจักทุ่ม 2 ทุ่ม สิขี่มอไซค์มากับพรานแม็ก มายามเบิ่ง ลุ้นครับ เบิ่งลุ้นครับ เหยื่อปลาหมึกครับ เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ ปลาหมึกแห้ง ขีดละ 50 พุ้นเด้นี่ พ้อพรานแม็กพอดีครับ พรานแม็กกำลังสิใส่ครับ อีกสองหลังเพิ่นว่า ค่ำแล้วครับ มาค่ำแล้วครับเนาะ มื้อนี้ เหยื่อเขียด เอาละ สิได้โตบ่ครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นเนาะ 2 ทุ่มเนาะ แม็กซี่
ครับ
กำลังเดินทางครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมายามเบ็ดรอบแรกครับ 2 ทุ่ม เอาละครับ ฮอดหมายแล้วครับ ไปทางไหนก่อน ไปสุดพุ้นก่อนบ่ ครับผม บรรยากาศหนาวครับ อากาศหนาว เห็นไหม เงียบครับ เงียบ สองหลัง เลย เงียบครับพี่น้อง อ้าว
คือหลอนจริง
อ้าว เหยื่อหล่อนครับ เหยื่อหล่อน เหยื่อหล่อนครับ บ่มีโตครับ หลังนี้ แม่ลืมใส่เหยื่อบ่
ใส่
แม็ก
ใส่อยู่
พรานแม็กว่าใส่นะครับ แต่ว่าหล่อน
ปลาไหลมานอนเฝ้าอยู่
ปลาไหล ปลาไหลครับ ปลาไหล โอ้ ปลาไหลครับ ปลาไหลกำลังสิมากินครับ โอ้ นะครับ ปลาไหล ว่างั้นปลาไหลไปแล้ว ตัวบักใหญ่ครับ อันนี้หลังนี้ครับ เป็นไง โอ้ เป็นไงน้อง หลังนี้ นี่เบ็ดโฟมครับ ยกขึ้นเนาะ อ๋อ อยู่ครับ อยู่ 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 นี่ นี่เด้
ต้องเห็นในใจบ่ครับ
บ่ครับ เอาละครับ ทางนี้ได้แต้มเดียวครับ ไปลุ้นทางพุ้นต่อครับ มานี่ มาต่อฝั่งนี้ครับ อีก 10 กว่าหลัง ยังอยู่ครับ เหยื่อปลาหมึกเด้อครับนี่ มีทุ่นนำ อยู่ครับ อยู่ ยังอยู่บ่ อยู่ครับ หลังนั้นไปไหน กินบ่ กินบ่ฮู้อีหยังบ่ พรานแม็ก กินบ่ครับ กินบ่ครับ ได้ ได้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่ หลังต้องหันหล่อนครับ หลังนี้เด้
หลังนี้กินครับ
กิน กิน ดึง ดึง ค่อยๆ ดึงเด้อ มันสิหลุด ค่อยดึง ปลายังครับ ปลายัง อุ้ย อุ้ย ที่ไหนครับ ที่ไหน โอ้ บ่แม่นปลาครับพี่น้อง กบครับ กบ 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 กบเต่าครับ โอ้ กบกินปลาหมึก มา
กบนาครับ
กบนาครับ โอ้ ไม่ โอ้ สองแต้มครับ กบตัวหนึ่ง ปลาตัวหนึ่งครับ โอ้ เอาละครับ อันนี้คนละแต้มครับ มานี่เปลี่ยนเหยื่อครับ ปลาหมึกก็มันหล่อน ใส่เนื้อหมูสดเนาะ ครับ ให้ได้ปลาไหล โอเค สองแต้มครับพวกนี้ ครับ เหลือลุ้นอีกห้าหกหลังครับพี่น้อง ไป นี่หลังนั้นเบ็ดคือหมู เบ็ดคือหมู เบ็ดที่ ฮะ มีเบ็ดโฟมอยู่หั่นอันหนึ่งบ่ มีบ่ เบ็ดหมู เบ็ด เอ้าครับ สามแต้ม เดี๋ยว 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 เยี่ยม ปลาไหลครับ ปลาไหล ตัดเลยบ่น้อง โอ้ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ ปลาไหลครับ ปลาไหล นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย กล้องอะ กัด กัดเลย กัดปลาเอ็น โอ้ ปลาไหลครับ ปลาไหลตัวใหญ่ พี่น้องครับ ได้ทั้งปลาไหลทั้งกบมา มันยามยากครับ มันยามยากพี่น้อง ว่าอยู่เบ็ดคือหนุก มีเบ็ดโฟมบ่หั่นน่ะ พี่ว่าพี่ใส่หลังหนึ่งเด้ มีบ่ เอาเนื้อหมูใส่เลย ถ้ามันหล่อน ทางนี้มีโตหลายครับ ทางนี้พี่น้อง ปลาไหล พี่น้องครับ สามแต้มครับ แต่ว่าบ่คือกันพอแต้มครับ กบ ปลา ปลาไหล ปลาค่อครับ นะครับ เหลืออีกห้าหกหลัง ไปข้ามไปที่พี่น้อง ไปบ่ได้หก นะครับ บรรยากาศ โอ้ ลม นี่ครับ เขียดครับ ยังอยู่ครับ เขียด โอ้ ลมครับ บางงานเลยบางงาน แม่ ได้เรื่องครับ ได้เรื่อง ทางนี้เงียบครับ ทางนี้มันบ่ค่อยหก ว้าว ถ้าลุ้นมื้ออื่นครับ เรียบร้อยครับ รอบแรก ผลงานสามแต้มครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้านะครับ มื้ออื่นเช้าติดตามต่อครับ สิได้อีกจักแต้ม โชว์ผลงาน ผลงานให้ผมชมกัน
ครับ เอียนครับ ปลาค่อ
จับมาดู ปลาค่อดู
ปลาค่อครับ ปลาค่อ
ใส่ต้ม เอียนตัวหนึ่งครับ นี่กำลังดีเลย กบ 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 กบ
กบอีกตัวหนึ่งครับ
โอ้ โอ้ เอาเถอะ นี่น้องครับ ครับ กบตัวนึงครับ ว้า หมานอยู่นี่แหละเนาะ <laughs> ไป เอา มื้อเช้าพ้อกันอีกเทื่อนึงครับ มาแล้วครับ ผลงานครับ ปลาไหลหนึ่งตัว ปลาช่อนนะครับ หนึ่งตัว ใส่งามครับ ปลาไหล กบไปขังไว้แล้วครับ กบตัวหนึ่ง เมนูผัดเผ็ด เสียดาย ปลาค่อมันตาย ครับ พอได้กินอยู่ครับ สามแต้มมื้อนี้ เดี๋ยวครับ ติดตามมื้ออื่นสิได้ มื้อเช้าสิได้จักแต้มครับ 6 โมง พรานแม็กว่า โอ้ย บรรยากาศเช้าๆ ครับ กำลังเดินทางไปตกเบ็ดนะครับเนาะ นี่กำลังออกมา ถึงที่หมายแล้วครับ แจ้งพอดี มาลุ้นกันครับ ว่าสิได้จักโต พาที่ลงไปตัวทีบแล้ววะ เอาละครับ นี่ได้กะหลังหนึ่งหมูบแล้วครับ เก็บหลังนี้กัน หลังสองครับ หมูบอยู่ครับ เก็บหลังหนึ่งกันนะครับเด้อ พรานแม็ก มาลุ้นครับ เฮ้ย หมูบอีหลีแม็ก เดี๋ยวถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งกัน เหยียดคิงนิ่งเลยมึงบัดนี้ อยู่บ่ครับ อยู่บ่ครับ เบ็ดหมูบ ปลาไหลซะละ ปลาไหลอีกแล้ว ตายบ่น้อง โอ้ ใหญ่ครับ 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 ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ หนองนี่ปลาไหลหลายครับ ตายบ่
บ่เหลือ
โอ้ ติดตัวได้โดนแล้วเนี่ย อื้อหือ โอ้ หนึ่งแต้มครับ หลังที่สอง บ่เนาะ ลองถือมือ โอ้ ได้เมนูแล้วครับ แลง หนึ่งแต้มครับ สองหลังแรก ไป ลุยต่อ ลื่นครับ ลื่น ครับ สองหลัง หนึ่งแต้ม ต่อครับ เอาละครับ พรานแม็กบอกว่าหมูบอีกแล้ว ลุ้น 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 ไม่มีเต้นนี่ หมูบบ่ หมูบสองหลังครับ สาม หลังที่สาม
โอ้ บ่อยู่
โอ้ หลังนี้บ่อยู่ครับ นี่ ผ่าน ปลาไหลหลายเลยเนาะ แม็กเนาะ บ่แน่
เรื่องเบื้องหลังเท่าไหร่
นี่ หลังนี้ พี่น้องครับ เบิ่งสภาพเบ็ดครับ เบิ่งสภาพเบ็ด หมูบขี้นิ่งเลยครับ เดี๋ยว บ่เห็นโตน้อง แต่ว่าหมูบขี้นิ่งเลย มา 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 โอ้ย บ่อยู่ครับ หลุดแม็ก หลุดแต่เมื่อคืนแล้วนี่
หลุดบ่
หลุด โอ้ พลาดเลย สองหลัง เบ็ดเหยียดเลย เฮ้ย รถผมมาแล่นหยังแต่เช้าอะ ถือถุงไปนำ ถือเบ็ดให้ ห้าหลัง หนึ่งแต้ม เพราะบ่มีปลาค่อวะ เขียดอยู่คือเก่าเลย เนาะ เอา สิเฮ็ดแนวใหม่มาใส่ปลาไหลแล้วครับ คิดว่า สองหลัง สามหลังเอาบ่อยู่เว้ย ต่อครับ ต่อ ครับ บรรยากาศใกล้บ้านคนครับ ไฟบ้านคนนะครับเนี่ย เหลือสองหลัง นี่ ฝั่งนี้กันต่อครับ เห็นบ่ เห็นทุ่นบ่ เงียบ ทางเงียบ ไปแจ้งแล้ว เบิ่งถุงเหยื่อหน่อยเด้อ ถุงปลาหมึกครับ เมื่อคืนมายามเบ็ด เฮ็ดเสีย 50 บาทเท่านั้น อ่ะ ฝากหน่อย เนี่ย ปลาหมึกบ่ทำงานเนาะ เขียด เออ แต้มเดียวปลาหมึกเว้ย เขียดก็ยังอยู่คือเก่าเลยนะน้อง เงียบครับ ฝั่งนี้ก็เงียบ เบิ่งบรรยากาศครับ แจ้งแล้ว <coughs> หม่องหั้นได้ใส่บ่น้อง
ใส่อยู่ ตรงทุนบ่ได้ใส่
ข้ามไปพู้นเลยแม่นบ่ ครับ หมดแล้วครับ ไป เฮ้ย มันมีเบ็ดอันนั้นอยู่นี่หว่า เด้ เบ็ดไอ้ ไปลงไป เบ็ดโฟม
เบ็ดล่าวะ
เออ มันกิ่งไม้อะ มีปะ ไป ลุ้นกันต่อ เป็นไง เป็นไงคันนี่ เอา เบ็ดเสีย อันเด้ เออ เขียดก็ไม่ทำงานครับ เขียดก็บ่ตายนะแม็กนะ ปล่อยไปโลด มื้อนี้วันหยุดน้องแม็กนะครับ ก็เลยมาได้ โอ้ แต้มเดียวซะ แม็กซี่เอ้ย ตอนแรกลุ้นระทึก สามสี่หลังหมู่ติดกันเลย ลงมาตอนแรกตื่นเต้นเลย เป็นหยังครับ สุดท้ายลำฟรีอีกแล้วครับ แจ้งพอดี น่าสิจบเกมแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้กับเบ็ดส่ำนี้กับเบ็ดโฟมครับ มื้อนี้ปิดท้ายครับ แต้มเดียว ปลาไหลครับ บรรยากาศรอบครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียว ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าสิจบเพียงเท่านี้นะครับ ช่องบ่าว vutdy- เขยอีสานถ่ายเอาม่วน ก็ต้องขอจากลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ